สวัสดีค่ะว่าที่ Top Sales ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ดวงจะมาพูดเรื่องของคุณสมบัติอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องเลือกอย่างเดียวนะคะ ของคนที่จะเป็น Top Sales ได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของความโลภนะคะ ต้องเข้าใจก่อนค่ะอย่างแรกนะคะว่าความโลภจริงๆมันมีอยู่2แบบ ความโลภในแบบดี และอีกแบบหนึ่งคือความโลภในแบบไม่ดี ที่แตกต่างคือความโลภในแบบไม่ดีเนี่ยเขาจะมีแค่ความต้องการค่ะ สิ่งที่ไม่มีคือไม่มีความพยายาม ไม่มีความมุมานะ ไม่มีความมุ่งมั่น คนที่มีความโลภในแบบไม่ดีเนี่ย ความต้องการจะมีมากกว่าความพยายามเสมอนะคะ ความต้องการจะมีมาก แต่ความพยายามจะไม่มีนะคะ หรือว่าจะน้อยมากๆ น้อยกว่าความต้องการเสมอนะคะ แต่คนที่มีความโลภในแบบที่ดีเนี่ย ความพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจเนี่ย มันจะมากกว่าความต้องการเสมอ และนี่คือสาเหตุที่พี่ดวงเลือกความโลภให้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของคนที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ในทุกๆสาขาอาชีพเลยนั่นแหละ โดยเฉพาะในการเป็นพนักงานขายนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะมีความโลภในแบบดีได้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมีความพยายามถูกไหมคะ เราจะมาเรียน B2B TOPSALES กับพี่ดวงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ดวงมีความเชื่ออย่างแรงกล้าเลยนะคะว่าทุกๆคนที่ติดตามเพจ B2B TOPSALES ทุกคนเนี่ยมีความโลภในฝั่งดี ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีความโลภเลยล่ะทำไมเราจะถึงเป็น Top Sales ได้ยาก พอจะเข้าใจพอจะมองเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะคนเหล่านั้นจะรู้สึกว่าเขามีรายได้แค่นี้พอแล้ว เขามีเงินเท่านี้พอแล้ว ซึ่งไม่ผิดอะไรนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะผลักดันให้คนคนนั้นเนี่ยมีผลงานหรือมีผลลัพธ์ที่เป็นผลลัพธ์ที่มันเป็นผลลัพธ์ที่สุดยอดมากๆได้ เป็นผลลัพธ์ที่มันเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะเขาขาดซึ่งความโลภในฝั่งดีเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนนะคะ ยึดมั่นในความโลภเอาไว้นะคะ แล้วเพิ่มเติมความพยายาม เพิ่มเติมความมุ่งมั่น เพิ่มเติมความรู้ที่เราจะสามารถ ผลักดันตัวเรานะคะ ให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น ที่สูงขึ้นที่มีความสุขขึ้นได้มากกว่านี้นะคะ คนที่จะเป็น Top Sales ได้ในแบบ B2B นะคะ พี่ดวงอยากจะให้ทุกคนยึดไว้เลยนะคะ ว่าจะต้องมีความโลภในความรู้นะ อย่างน้อยเลยนะคะ โลภในความดีนะคะ ที่จะเป็นคนที่ดีได้ของลูกค้าเราได้ดีขึ้นเรื่อยๆเสมอนะคะ แล้วก็โลภในผลงาน Top Sales ที่พี่ดวงรู้จักทุกๆคนมีความโลภเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นลองตรวจสอบตัวเองดูนะคะ ว่าเรามีความคิดที่ขาดซึ่งความโลภในฝั่งดีอยู่หรือเปล่านะคะ Top Sales จะไม่คิดว่าเราเก่งแล้ว เราเก่งไม่ได้ไปกว่านี้แล้ว เราทำดีแล้ว เราทำดีกว่านี้ไปไม่ได้แล้ว เราจะไม่มีความคิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามามีความโลภในแบบดีกันนะคะ แล้วเราจะได้มีผลลัพธ์ที่เป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เนาะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ